ตะเกียงเจ้าพายุครับ Petromax กระเช้าเล็กเยอรมันครับ ห้าร้อยนะครับของเพื่อนสมาชิกส่งมาทำระบบครับหรือแล้วครับ เตรียมล้างระบบ แล้วไล่ระบบใหม่ประกอบ เนี่ยครับตะเกียงเจ้าพายุถ้ารื้อทำระบบรื้อหมดรื้อแบบนี้นะครับรื้อหมดไม่มีเหลือเลยครับ แล้วก็จะมาไล่ระบบใหม่ครับ ส่วนล้างผิวภายนอกนั้น ก็แล้วแต่ท่านเจ้าของครับจะล้างไม่ล้างก็แล้วแต่ทำได้หมดจะไม่ล้างให้ดำๆก็ได้ครับ รื้อหมดแล้วนะครับ คืบหน้าอย่างไรเดี๋ยวก็จะทำคลิป แจ้งแบ่งปันให้ทราบครับ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ ที่ติดตามคลิป จนจบ สวัสดีครับ